ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม ป้าต่อยคนพิเศษ และบ่าวเขียดครับ พาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภกับจอมปลวกองค์ดำนะครับ จอมปลวกองค์ดำนี่อยู่ไสติครับ อยู่โพนทรายนะครับ อยู่อำเภอโพนทรายนะครับ ตรงนี้งวดนั้นเคยมาขอนะครับ เลขเข้า แต่ว่าบ่ได้มาตามต่อ เพราะว่าช่วงนั้นก็ยากไปตามศาลหลายๆหม่องเนาะครับ ก็เลยบ่ได้มา เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้โชคสามตัวตรงๆ ของงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปพ้อทีมงานกันครับท่านผู้ชม ไปนะครับ นะครับท่านผู้ชม ป้าต่อยกำลังเข้าไปนะครับ เอ้ย พอดีผมอยู่กับบ่าวเขียดนะครับ สวัสดีครับบ่าวเขียด บ่าวเขียดหนาววะ โอ้ แต่งตัวซะหล่อเลยครับ วันนี้บ่าวเขียดครับ สวัสดีครับ ครับผม ป้า เดี๋ยวสิพาเขาไปด้านในเนาะ บ่าวเขียดเนาะ หนาว เออ หนาว โอ้ เพิ่นนุ่งเสื้อกันหนาวมาอย่างดีเลยบ่าวเขียด ไปนะครับท่านผู้ชม ป้าต่อย หนุ่มอาร์มก็อยู่ด้านโน้นนะครับ นี่ครับหนุ่มอาร์ม ข้ามถนนระวังรถเด้อ บ่าวเขียดเลย มีลมแรง พ่อทองแล พ่อทองแลไปยิงกระต่ายอยู่ด้านโน้นนะครับท่านผู้ชม
ทีมงานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับผม นี่ครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว พอดี
เป็นหยัง
บ่าวเขียดไห้
ฮะ
ไห้
ไห้ย้อนหยัง
ไห้เฮ็ดหยัง
คือ
บ่
จังได๋
โอ้ย เพิ่นหนาว
หนาวอ่ะ
ที่ว่าเพิ่นไห้จังได๋ เพิ่นหนาวตัวน่ะ
เพิ่นคือไห้
เออ
โอ้
เออ
เป็นจังได๋เนี่ย
เออ
ผู้ที่เฮ็ดช้ำน้ำใจ เที่ยวติ
บ่ครับ แม่นบ่
อ๋อ บ่แม่น
บ่แม่นสาวตองบ่
อ๋ออาวิท
สาวตองหางอกบ่
ตอนที่เดินมา
เออ
ครับเล่นหนังถ่ายมากับแกนมา เจ้าว่า
เออ เออ
เออเกียรติใจ ย่างหน่อยเนาะ ดี
เออ
ดี
ที่เราซึมเศร้าเราโศกเศร้ามื้อนี้ก็เพราะว่า
แล้ว
คิดฮอด
สาวตอง
ว่าอากาศหนาว
เออ ก็เลยว่าเออคิดเอ้ยเดี๋ยวบอกว่าอาจจะพาไปหาสาวตอง
เออ
ย่างหน่อยเนาะ
เออ
เลยบอกไปว่าเออเอา เดี๋ยวกับมือไม้ที่ไปพอกันกับสาวตอง โอเคเนาะ โอเคเนาะ
เออ
ย่างหน่อยพ่อแม่ถูกจับแกเออ พ่อแม่ ไอ้เอ้า โอ้ย
โอ้ บ่ต้องเล่นหยังกัน อ๋อ
พ่อแม่หรอกก็เลยว่า บ่เป็นหยังแค่หน่อยสาวตองโอ้
เออ ไป
ไอ้มันกินฮอดสาวตอง
เออ เอาเป็นกำลังใจใจเย็นๆเออเป็นกำลังใจ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเรา
ใจเย็นเดี๋ยวจะไปหาเพิ่นก็ได้ดอก สาวตอง มามื้อนี้เดี๋ยว นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนแล้วก็ของเซ่นไหว้กราบไหว้นะครับ จอมปลวกองค์ดำก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีศาลตายายอยู่นี่นำนะครับ ศาลตายายอยู่นี่
เขาเปลี่ยนหมองเลยดิ ตะกี้บ่ใช่แต่จะมองนี่แล้วล่ะ เอา สาวตองเฮ็ดเส้น มาเก็บหัวหรอก
เฮ้อ เฮ้อ เขียนไปยังไง ฮะ โอ้ยบ่าวเขียนให้น้ำสาวตอง
เออไม่อันนี้
แม่นบ่ยังซั่นน่ะ
ใจ
โอ้ โอ้ยดีใจดีใจโอ้ดีเพิ่นดีใจโอเคเอา ดีใจอันใดนะเพิ่นผมก็บ่ฮู้ดอกท่านผู้ชม
คิดหาตรงๆเลย
โอ้เขามาลูบแป้งขอไว้บ่นึกว่า
มันหาขึ้นมากลางเลย
อืม
มีคนมาดูนี่75
เออแม่นแม่นเลย
75ตรงๆเลย เลี้ยวตาเป้าเห็นเลยกลางเลย นะครับ
กัง
ไป
75ชัดมากเลยนะเนาะ ชัดมากเลยครับท่านผู้ชม
ขอมาหยังเพิ่น
มาตั้งกล้องทางใด
นั่งหวยไล่เด้อ
ไปท่านผู้ชมโอเคครับไปนะครับ
นั่งขอเพิ่น
เดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เรียน มาเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ทั้ง3ช่องเลยนะครับช่องนมอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์แล้วก็มาวิน Channel
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ช่องสามช่องต้องแล
ครับ
ค่ะ
รายงานตัวนะครับเนาะ
สวัสดีทุกๆช่องเลยนะคะทั้งสามช่อง
ครับผม มื้อนี้พอต้องแลเพิ่นบ่ได้มาทายนำนะครับเพิ่นมา
นี่หนาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเอ้า
มาเป็นโม
เป็น หมู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวชัยบ่าวม่องเพิ่นก็ติดภารกิจการงานเพิ่น
ภารกิจบ่ได้มา
ทีมงาน
บ่ได้มา
ทีมงานห่างใหม่
ห่าง <laughs> ห่างใหม่
ห่างๆหมาย
ไปคนละทิศละทาง ผู้หนึ่งลงทง ผู้หนึ่งเข้าป่า
ครับ ท่านผู้ชมมากราบมาไหว้นะครับมาบอกกล่าว นะครับผมนะ กับที่ ปู เจ๊ก
หรือ
จอมปลวกองค์ดำ
จอมปลวกองค์ดำนะครับ
เกินว่าพญาเจ็กดำ
ไม่ใช่เจ๊กดำ
เออพอดีเจ๊กดำ
เพื่อนหยัง
เลื่อนนะ
เพื่อน
วันนี้คือปัญหา
หืมว่า
อุปสรรคก็คือ
จุดธูป
การจุดเลขธูปนะครับเพราะว่าลมแรงมากๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาขอเลข CMC กับเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะ
ลมหนาวเล่น ผู้ชม
หนาวบ่
หนาวบ่ครับ
หมด
ผู้เจ้านั่งเบิ่งผู้ข่อย
หมดกัด
ลมหนาวลูกเจ้าพ่อบ่อพันขัน
เราจะมาฟาดปากครับ เขียดน้อย
น่าพอแล้ว <laughs> เขียนหน่อยเขียนซื้อเนี่ยเนาะเขียน นี่เขียนหน่อยพอ
พอมันซื้อน้อยบ่
ซื้อน้อย
โอ้ คือหอมแป้งเจ้าคือท่าแป้งหลายเสียเบ้าเขียดหอม
จุ่มหัวกันแล้วเฮ้า
เฮามาตอนนั้นไอ้ศาลไอ้ตายายเพิ่นบ่ได้มาตั้งเด้
หุยๆเลย
บ่
มา
บ่ที่มาก่อนหน้ารอบแรกนะ
มันแหลกๆเลย
แม่นแต่ว่า คลิปสุดท้ายที่มานั่นคือมีแล้วมีสารตายายแล้วที่
มารอบ มีแล้วแต่ว่าเลขก็เข้า
เลขเข้า
แต่ว่าบ่ได้มาตาม
แต่ว่าบ่ได้มาตาม นะครับท่านผู้ชม
ติดเบิดบ่
วิดีโอ
บ่อีกนิดนึง ท่าน ยุ่งเจาะ
ถ้าแป้งถ้าหอดหัว มาใส่ทูบบ่หันก้มหัวมาใส่จมูกพ่อ กินแตะแป้ง
ฮะเอา
ได้ยินกินแป้งบ่
โอ้
โอ้ยพอทั้งแลได้ยินกินแป้งเด้อท่านผู้ชมไป
ได้แต่กินแป้ง
กินแป้งก็มีเสียง
กินแป้งนะ
กินแป้งมีเสียงเอาเจ้าได้ยินกินแป้งนี่มันก็สิมีเสียงตัวกินแป้ง
ผู้สาวผู้นั้นเพิ่นซื้อแป้ง
อ๋อ หนึ่ง
ได้บ่เนาะ
ชั่วโมงผ่านไปครับหนุ่มบามตอนนี้
อีกนิดนึงอ่ะ แต่ แค่จุดมันก็ยังว่าติดแล้วนี่
ล่มทอเขียแก้เสียอีก
อย่าเอาแต่นั่นวางไว้ซะ เขียใต้ธูปว่าใหม่เด้น่ะนะ
อันนี้ว่า
เขียจุดธูปว่าใหม่ บ่ใหม่
ว่าเป็นยัง บ้าเขียดเพิ่นสบายสบาย อ่ะท่านผู้ชม
ได้แล้วบ่
โอ้หมายอยู่อ่ะ โอเคท่านผู้ชม นะครับบอกกล่าวพร้อมๆกันเด้อมูจองขอเด้อนะครับกับปูเจ๊กหรือจอมปลวกองค์ดำพญาเจ๊กเนาะ ครับผมสา
ธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีศาลตายายพร้อมด้วยปู่เก็กหรือจอมปลวกองค์ดำมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมพอทองแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้น พร้อมด้วยเขียดขี้หน้าน้อยก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบารมีนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ขอได้โปรดผายให้ลูก ได้โชคสามโตตรงๆไปฝากไปต้อน FC ผู้กำลังตกระกำลำบากทั่วโลกหลายผู้หลายคน ผู้เพิ่นมีหนี้มีสินหลายก็ให้เพิ่นหลุดพ้นให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2566โอ้โห ลมแรงเลยครับ ขอให้ โปรดรับรู้ด้วยว่ามื้อนี้ลูกหลานมาเป็นสะพานบุญเชื่อมให้ครับ FC ทางบ้านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ปังๆดังๆ ก้องปัตตภีก้องโลกเลยเด้อปู่เก็บปู่องค์ดำด้วยสาธุสาธุ
ลมมาอย่างนี้ ลมมาอย่างนี้
ขณะที่กล่าวนะครับท่านผู้ชมลมกระโชกมาแรงเลยนะครับ สาธุ
ใส่เสื้อกันหนาวมากครับ
เตรียมพร้อมเลยเนาะว่าสิมีลม
ฮะ โอ้ยตกใจหมดเลย
จะบอกเลยรถครับ
รถขนงัว
ท่านผู้ชม
งัวขนรถ
แต่ยินเสียงง่วงแห้งแม่งง่วงกระทักบ่
งัวขนรถรถขนงัว
รถขนงัว
นี่มันแต่เพิ่นดังที่งัว
รถขนงัวอีหลี
ท่าน
มื้อนี้วันหยัง วันอาทิตย์
นู่นวันอาทิตย์
สาธุ เอาวันหยุด
วันหยุด
มาแล้วครับผม
ออกมาแล้วค่ะไม้แรก
หล่นแล้วครับผม
ไม้แรกมาก่อนไม้ที่สองคือหมายเลข 7ครับท่านผู้ชม
หมายเลข 7
หมายเลข 7
หมายเลข 7ครับ
7นะครับท่านผู้ชม
7กับ 1พี่น้องกันนะครับเพิ่นไปเลี้ยงงัวนำกันอยู่
ค่ะหมายเลข 7ค่ะ โอ้ย
หมายที่สองครับ
ไม้ที่สองออกมาก่อนไม้ที่สามครับท่านผู้ชม คือหมายเลข 2ครับ
หมายเลข 2ครับ
หมายเลข 2
7 2
7 2หรือ 1 2ออกมาแล้วครับ
อ้าว
เอ้าท่านผู้ชม
อยู่ท่านี้เลย
ค้างอยู่อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ค้างอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ หมายเลข 7ครับ
7 2 7
7 2 7
7 2 7บนหามันออก 7 5 7
หรือ 1 2 1นะครับท่านผู้ชม
เป็นไปได้
เป็นไปได้
เพราะปูว่าเลขออกวันหยังก่อ
เลขออกวันเสาร์ครับ
มีปทุมราช
มีเบิร์ด
บ่เบิ้ลกะก็7 7 2ก็ได้บ่ถามมันออก7 5 7ยังออกได้วันที่นี่มันออก7 2 7ไปยังสิออกบ่ได้ท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆงวดประจำวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2566ให้เบื้องเป็นแนวทางแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลให้สมด้วยความเป็นแนวทางเท่านั้นบันเทิงก็ได้ผมลืมครับขอโทษ
ครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมโชคดีปังๆร่ำรวยกับจอมปลวกองค์ดำหรือจอมปลวกพญเกตนะครับท่านผู้ชม
เลขทูป
ตัวไหน
เอ้าเลขทูปโอ้ลบเถอะ
มี4มี8แล้ว
เป็น4มีเป็น4เป็น8แล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละครับผมเอามาเขียนมานั่งนี่กันนะถามกันนะมานั่งเบอร์นะเอา
แต่ว่าได้ยินแต่ว่าอุนมอามว่าบ่าวเขียดให้
ให้น้ำผู้สาว
ฮะเป็น
มานั่งนี่กันนะ
เพิ่นใกล้สิตกผลึกแล้วเด้ความรักเพิ่น
เพราะว่าจมให้อามดมือเลยหมดเลยจมให้มดมือเอา
จมเรื่องหยัง
หันหน้ามาทางพี่เอฟพี่อยู่ทางพี่โอ้ยไปละหัว
จมยังหยัง
เอาไม่เนี่ยอ่ะเดี๋ยว
หาพี่
เอาที่พี่โอเค
มันถึง
มันถึงดี ที่เอาที่นี่ไอ้ท้านไม่ถอด
ถามมา
เป็นหยังไม่ยิ่งเป็นหยังพอยิ่งน้อยก็ไม่บัวนี่ก็มีบักเขียดออกมา
เออ
มันเป็นย้อนหยัง
โอ้ยเจ้าเนี่ย
ฮะ
เนาะ
เป็นถามเนี่ยว่าเป็นหยังพอยิ่งน้อยก็มีบัวนี่คือมีเขียดออกมาเพราะหยัง
ยาข่อยนี่เกิดมา
บ่เอาพอยิ่งน้อยก็มีบัวที่นี่เป็นหยังเขียดคือเกิดมาได้
ผมมันเกิดอ่ะ
เออ
ยาข่อยนี่เกิดมานี่
อีหยังก็
ยาก็ให้เกิดมา
ยา
ยาอนุญาตก่อนแม่นบ่
ยาว่าคือนี่
โอ้
ยาว่า
เออ
ยาคือรวมข่อยนี่แล้ว
อืม
นี่ข่อยมันน้อย
อืม
ยา
มาที่นี่เป็นหยังคือไห้อย่างถามเนี่ยไอ้หูอยู่ว่าพาไปหาสาวตองหูอยู่
มันแม่นี่
อันนี้มันบ่แม่นจังได๋คือบอกกันที่ทั้งรถบอกกันดูบ่หั่น
อืม
พอมาเจอกล้องนี่ก็คือบอกไปอีกแบบหนึ่ง
ผู้หนึ่งก็อยู่บ้านหลงเฮืองเด้ออันนั้นสาวอย่างนั้นผู้นั้นผู้โดนน้ำบ่ได้แม่เออแม่
อ๋อนั่นน่ะ
โอ้
เอ้า
ตาหน่อย
บ่าวเขียดเจ้าคือมีผู้สาวหลายแท้
เออ
นั่นว่า
เดี๋ยวเคลียร์กันตองให้เรียบร้อยซะก่อน
อืม
เว้ากันหมาดๆทั้งรถนี่เป็นหยังคือว่าจังซี่
อืม
ตกลงนี่เขียไอ้พาไปหามื้อใด
หาสาวตอง
เออไปหามื้อใดตกลงได้เลิกได้ยามไป
อืม
เว้ากันแล้ว
ขอกันลงไป
บ่นั้นว่าบ่ได้เขาแต่ว่าหาดอก
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่ไปคุยกันลงไป
จังไดตกลงกันจังไดตกลงได้เลิกได้ยามไป บอกเอฟซีเพิ่นสิเป็นพยานหลักฐานให้เบิ่ง
เก็บการเก็บหยังมือใดได้ทิ่มลงไปการอ่ะ
มันนี่มันแม่นแล้วครับ
ทิ่มไปเกาะ
บอลลันมาเที่ยงไม่เหรอครับ
อ๋อเออหลังมากอะเดี๋ยวจะพาตองมาใหม่อีก
โอ้
หรือว่าตองแหงว่าไหม
มาใหม่
อันสิเอาอีหยังก็สิขายหยังใส่งานก็
มันแม่นนี่มันแม่น
ขายตั๊กแตน
บ่ครับ
สิขายอันใด
แต่เขาตักแต่มาเอาเขาจะเอาไอ้หมูสดเขาที่เขา
บ่ย่านนี่
นั่นเลย
เออ
ออฟเหรอครับ
บ่เอางานเจ้าของ
เอางานบ่าวเขียดนี่แหม
เขาบอกว่าไอ้ออฟวะ
เออ
เขาว่าจะเอาสาวตองแห่งมาออบน้ำ
อ๋อ
ก็คือช่วงคาราโอเกะมันบ่ได้ออฟที่ไปช่วงนั้น
โอ้
เออ ก็เลยเอาสาวตองมาออบมือนึง
โอ้
เออแม่ว่าเขียน
นี่แม่นี่นะแม่น
เออเออ
บ่แม่น
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บ่ย่านซื้อ
อ๋อเออซื้อ
งานนี่ออฟดูบวชแล้ว
อ๋อกะว่าไอ้ออฟแล้วไหมจังสิไปบวชเออบอกเขียนบางที
แม่นบ่
ออฟสายตองให้แล้วจังจะสิไปบวชให้
โอ้ยมันนี่มันแม่น
บ่
เพิ่นกินนะ
เอาผู้แปลกับแปลลงไป
อ๋อก็คือว่าได้แล้วนี่ก็คือเพิ่นดีใจได้เพิ่นได้กินแล้วไหมได้กินตองแห้งไหมคือดีใจ
แม่นบ่เขียด
ให้ถามเลยเหรอ
โอ้ยผู้ฟังผู้แปลกับผู้แปล
ติมาซื่อๆมาน้ำหมู่เพิ่นนี่เป็นหยังจะเอาลูกศิษย์มานำ
โอ้อันนี้
ว่าเป็นลูกชิ้น
โอ้มาแรกเลยท่าน
มาวินไปกินก๋วยเตี๋ยวคือว่าเป็นลูกชิ้นอยู่เรื่อย
อิน
เห็นบ่
เป็นเมีย
นี่เอาลูกชิ้นมานำว่าซื่อๆได้ไหม
เอาหูอยู่เดี๋ยวเอาสิไอ้ที่ได้เตรียมค่าสินสอดให้
นั่น
สาวตองแห่งนี้เดี๋ยวนี้ไอ้ไปบอกหมู่บ้าน
ไอ้สิไปขอให้
สาวตองแห่งหมู่บ้าน
นี่ตอนนี้ขึ้นไปเอาอะไรนะครับไม่เอาอะไร นี่
บ่แม่น
พัวแล้ว
ก็เลยว่าเพิ่นบอกว่าสิเอาค่าสินสอดอ่ะก็เลยไปขออนุญาตผมเพิ่นก่อนเด้ไปพ้อผมเพิ่นเด้ ผมไปพ้อแฟนตองแห่งเด้ เพิ่นบอกว่า
เท่าไหร่
เอาสิสะพานข่อยเนาะ
โอ้
ขายก็ว่าถามว่าสิขายเท่าไหร่สิบ่ขายบางเขียนโอ้
เพิ่นก็เลยว่า
โอเคเลย
เพิ่นก็ว่า299
โอเคเลย อันนี้ราคาส่งบ่
โอ้
ราคาส่งเลยนะ
มีบ่299มีบ่
อันนี้ไม่แม่นอันนี้ไม่แม่นไม่แม่น บ่อันนี้ไม่แม่นอันนี้ไม่แม่น
ไปเถอะ
มือหัวซื่อๆนะ
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยหัวแตก
หนูมามือหนูมา มันจะทำให้ เด็กขวัญ
ได้ตกลงว่า299
เสียบ
หัวซุกกว่า
นี่มา เสียบ
น้องอามสิเป็นเฒ่าเป็นแก่ให้ก็พอทั้งแม่เลยนะ
โอ้ยหัวขึ้น ผมเห็น ดาวหัวต้องเก่งเป็นว่าดีว่าวิน
เออ
โอ้ยยังไงล่ะ299ก็พอแล้ว
ให้มันเป็น3โลมาต้องทอนดอกว่า
ผมก็เลยบอกว่าเอาจังสี่นะมันว่า
เออ
ผมก็ทะลดแล้วสุดๆแล้ว เอาแบบว่าต้องทอนให้ผมซะบ่รังสิ
เออ
เศร้าเถอะเศร้าเถอะ
300ถ้าไปบ่รังสิ
300ทวนเนาะ
ก็เลยว่าบ่ดอกไงขอยก็เต็มที่แล้ว299ก็ได้รังสิบอกเพิ่น
โอ้ต้องไทยเด้อเก้าโอ้
นี่ผมเลยบอกว่าสิเอาเลิกย่ำดีมื้อใด เลยว่าเป็นเอาบ่แค่ว่าขอเป็นวันพุธก็แล้วกันเป็นวังที่วันพุธนี้ที่ได้มาเลิกย่ำดีบอกกี่ก็ต้องไม่มีสองถอดได้ป่ะ ต้องแต่งผัวมันก่อน
โอ้
แต่งตองเด้
อืม
ผมมันต้องผ่านผัวมันนะก็ผ่านผัวนี่299ก่อน
บ่ไป
อันดับแรก
อืม
พุธดิ
เนี่ย
พุธอย่าตัด พฤหัสอย่าโกนมันก็ได้เยอะแล้วล่ะ
เอาแสดงว่าบ่าวเขียดนี่สิเอาเทิงผัวเพิ่นเอาเทิงเมียเพิ่น
บ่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 เอาหลังบ่เอา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยคุ้มเลย
เหมาเลยนะ
เหมาเลย
สองอย่าง
เสร็จเลย
สองอย่าง299
อันนี้ก็ไม่รู้เลยเนี่ยค่อยบอกเรื่องจริงดิ
เอออย่างเดียว
เราพอเราเอง
เอาอยู่ดิ
299
เป็นเอาอยู่คันว่าสองอย่างวะ
อันนี้ไม่เอานะโอ้ยพ่อ
เอาตกลงเลย299เอาวันนี้มาเบิ่งเลขธูปพอหูราคาแล้วบ่าวเขียดจะ
นี่ล่ะนี่ล่ะว่าเที่ยวไม่บีบมานวดนี่ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเนาะ สิเลี้ยงเขาเฝ้าไปแหม
อ๋อ มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเนาะ บ่น่าสิเฝ้าไป
ข้อยจะบอกเจ้านะ ต่อหน้ากล้องนะ โอ้ย บ่แม่นจังซี่ โอ้ย หลังกล้อง ข้อยไปหา ไปหาอยู่เด้ เวลาผ่านบ่ ไปกับแก เอ็ดตองแห่งเก็บไอ้ เก็บกระปูไหม ข้างหน้า จบก็มาสิ ข้อยไป ของเจ้า ด่ากล้องกับหลังกล้องคนละแบบเลยท่านผู้ชม กับบ่าวเขียดนี่ คนละแบบเลย เออ เอาเนี่ย จับมือมึงเอา แต่มึงเนี่ยเอา นั่นเห็นมั้ย นี่เรื่องจริงเห็นมั้ย เนี่ยเรื่องจริง หน้ากล้องกับหลังกล้องคนละแบบ บ่าวเขียดนี่
ไอ้นายเนี่ย
พอหลังกล้องปุ๊บเนี่ย
เออ
เด้งเท้าไปหา มาหาเฮาแต่มันเงิน มาหาเฮาขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาให้
เอา
ตามหาอยู่เงี้ยกับพ่อ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ย ซื้อของกินมา
แต่ว่านั่นนี่แล้วก็ซื้อสู่เขากิน
เดี๋ยวที่บ้านมา
ห้ามโกหกท่านผู้ชมนะ
เออ
ตั๋วไม่เป็นไร
มันบ่
เออ ที่ว่าซื้อสู่เขากินเนี่ย กะว่าสิให้มันลดค่ากิน ให้มันลดได้โตแหม
เอาเหลือ 199
โอ้ย
มันเหลือ 199
กะว่า
เพิ่นก็มีแผน มีอันนี้
มีบัญชี
มีตัวนี้เนาะ
มื้อนี้ซื้อ มื้อนี้ซื้อน้ำแดงให้สองแห่งนะ คือจาก 299 นี่ลดเด้
มันคือไม่เอาเลยนะพ่อ มันคือไม่เอาเลย เมียคือไม่เอา
เออ สิพาไปดอกนะ
นี่ข้าไม่เอาซะ
บามจะเว้า คันเว้าแล้วมันมากวนอยากให้พาไปรถนี่
แม่นๆ
ไม่เอาวะ
ปวดจับขาจับแข้ง
วินหัว
อันนี้ก็ทางผ่านจอดรถหน้าบ้านเลยเปลี่ยนล่ะ
เออ
เออ เอาสิซะกะ เกียรติมือใหม่กะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อน
จอดรถหน้าบ้านเลย
ถ้าถ่ายคลิปแล้วก็ท่านผู้ชมก็สิประมาณ อันนี้บ่แม่นว่า เอ้ย คือทำไมไม่ขอเป็นการเป็นงานนี่ พากันเล่นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย บ่แม่นเด้ อันนี้คือเป็นเว้าเรื่องบ่าวเกียรติประวัติให้ฟัง เพิ่นเป็นนี่
ทราบเลข
ทราบเลขธูปมันใหม่เมิดนะครับ มันกะ อันนี้ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เว้าโน้หัวมันกันไป ปู่เพิ่นก็มัก เพิ่นก็สิมักเห็นคนอย่างบ่าวเกียรติเพิ่นเหลือโตนนะครับ ก็สิประมาณนี้ เพราะว่าปู่ก็สิหัวแล้วว่า <laughs> 299
เออ เฮ้ย
บ่เนี่ยเด้
299 299 อาจเข้าก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม
อ้าว
เอา
บ่แน่เด้
เออ 299
มันเป็นเหตุบังเอิญเด้ที่เว้าขึ้นมานี่
คือว่า
299 เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
แสดงหนุ่มอามใบ้แล้ว
เออ จุดที่เขาบอกว่า 299
นั่นแหละ เป็นไปได้นะครับ
ขอสาธุหลานเด้อ มา ขอสาธุหลานเด้อ แม่น
โอ้ เพิ่นสิไปขอให้ข่อย
แม่น
ไม่เอานะ
บอกตรงๆ อย่าหัวซาลูกหลานเด้อ เออ เอาตามอ้ายก่อน โอ้ อย่าหัวซาลูกหลานเด้อ เออ ลูกหลานหาเขากิน
ไม่เอานะ
เอา
ไม่เอา
หมายถึงว่าผู้สาวสิฮักผู้ใช่ไหม
เอาละเอาละเออขอซะ
บ่แม่นผมฮักเขาจริงเอาไอ้เบลแหม
เอามาได้
บ่แม่นไอ้มันแหมไอ้อิหยังก่อยไอ้วิแหงไหมวิแหงไหมเป็นปะมันวิถากวะ
ไม่อันนี้ไม่แม่น
เอามาบ่แม่นวะต้องแห่งผู้เดียว ต้องเป็นต้องแห่งผู้เดียวเท่านั้น
พอแล้ว
เห็นบ่ก็ที่ว่าบอกผู้ใดผู้นี้บ่มาเขาเอาดิ
อืม
แสดงว่าเขาต้องการต้องแห่งผู้เดียว
บอกอะไรครับ
บอกราคาเพิ่นนำ
เนี่ยหน้ากล้องเห็นเจียหน้ากล้องเห็นเจียแหละ
ผมมึงเอาอะไรเนี่ย
อืม
ผมมึงเอาอะไร ติดตอนเป็นแฟนแล้ว
อืม
ไอ้เคยแบบมึงเอา
แต่ว่าผมก็เลยตกลงละ2299บอกเพิ่น
ผมนี่คือหน้าเขาหน้าเขาอยู่ผมอะผมไปไหนที่ผมไปไหน
ไปเฮาไปเบิ่งเลขธูปซะนั่งโดนกับหนาวเด้
เพิ่นก็มากินของ
เออเอาให้สมหวังสมหวังเด้อเบาเขียดเด้
ท่านผู้ชมครับถ้าผู้ใด
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็พูดคุยกับบ่าวเขียดเพื่อให้ผ่อนคลายนะครับบ่าวเขียดเพิ่นก็รับมุกอยู่นะครับมื้อนี้ก็ให้ปู่องค์ดำหรือว่าจอมปลวกองค์ดำปู่เก็กเพิ่นได้ผ่อนคลายนำนะครับได้สนุกสนานมื้อนี้การมาขอโชคขอลาภนะครับ คิดว่าปู่เพิ่นก็สิให้เข้าคือครั้งก่อนๆที่เคยมาเพิ่นให้เข้านะครับท่านผู้ชมให้เลขเข้างวดนี้ก็ <coughs> อ้อกราบขออภัยครับ งวดนี้ก็เป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ของวันที่ 30 ธันวาคม พศ 2566 เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับท่านผู้ชม เลขธูปก็คือนะครับ 481 นะครับท่านผู้ชม 481 โชคดีปังๆนะครับร่ำรวยกันสุขุสุขคนนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนำกันนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับปู่เก็กหรือว่าจอมปลวกองค์ดำนะครับท่านผู้ชม
นั่งอยู่เลยนั่งอยู่ละนั่งไปก่อนนั่งก่อน
นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็จะได้กราบลาพ่อใหญ่เก็กหรือว่าจอมปลวกองค์ดำไปแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีร่ำรวยปังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนำกันสุขผู้สุขคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมก็ต้องแหลกคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ